ขนมบัวลอยกันจ้า นี่จ้า ทีแรกว่าสิเฮ็ดขนมมกสู่ลูกกิน บัดนี้เอาไปมา ใบตอง พี่น้อง ใบตองบ่คักปานใด ใบตองแตกเบิด ซื้อมาบ่ได้จักอัน ใส่มือแล้วจ้ะเด้อ ล้างแล้วเด้อจ้า มือก็ได้
ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ็ดนำกันกับน้องเฟิร์น ล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
ล้างแล้วนะคะ
อันใหญ่อันน้อยแล้วแต่ใจฉันนะคะทุกคน ตามใจฉันเนาะ เฮ็ดอยู่โต๊ะกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ทีแรกว่าเฮ็ดไส้ไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นไส้หวานเนาะจ้ะเนาะ ถั่วเหลืองนี่แหม เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เอาไปเอามา ใบตอง พี่น้องบ่ได้เช็คใบตอง นึกว่ามีแต่ใบตองดีๆ เนาะ เบิ่งแล้วใบตองแตกเบิด พี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ได้ซ้ำนะคะ ทีนี้ก็เลยมาเฮ็ดบัวลอยซะ เฮ็ดสู่ลูกกินมื้อนี้นะคะ มาปั้นแป้ง เฮ็ดขนมบัวลอยกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำ ค่ำแล้ว ว่าสิเฮ็ดแต่เว็นๆ พู้นล่ะ จักแม่นคาหยังบาดนี้ คาเฮ็ดไส้ เฮ็ดไส้เอาไปนึ่ง ซั่วสิเฮ็ดแล้วพี่น้อง ว่าสิมานั่งห่อแล้วเด้ มาเช็คใบตอง โอ้ย เป็นไปหลายต่าง
หรือว่าถ้าเราเอาข้าวเหนียวใส่ก็ไม่ได้
บ่ได้แล้ว เอาไว้ถ้าเฮ็ดรอบหลัง ไส้มันเฮาก็ต้องอัน
อันนี้ แช่ถ้าเฮาซื้อหมูมาใส่เป็นข้าวต้มแก้วได้บ่
ได้
เฮ็ดข้าวต้มแก้ว
ได้ก็ต้องรอ ไปซื้อใบตอง เตรียมใบตองพุ้นล่ะ
ข้าวต้มแก้ว
ถ้าเฮาบ่เตรียมใบตอง เฮามาเฮ็ดคือหว่างกี้นี่ ใบตองเสียก็บ่ได้เลยเนาะพี่น้อง ใบตองบ่งาม ไปมาก็เลยเฮ็ดเป็นขนมบัวลอยซะ ไปมาก็ได้ ลูกใหญ่ลูกน้อยก็ตามใจฉันเนาะจ้ะเนาะ
ปกติแล้วจะใส่สีแต่เราไม่ใส่ก็ได้ ทำกิน
ใส่สีก็สวย ใส่ใบเตย ปกติใส่น้ำใบเตยมันก็จะเขียว
บัวลอยลูกนกกระทา ไข่นกกระทา
ลูกใหญ่นะทุกคน
เมนูใหม่ <laughs> บัวลอยไข่ลูกนกกระทานะคะ
ใหญ่ก็แซ่บ คำละหน่วย
ห้ามปีนบันไดแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวตกนะคะ ปีนข้างๆ ไม่ได้นะ
ฮ้อนเด้ บัดนี้เปิดพัดลมให้ลูก
เปิดพัดลมให้พี่หน่อยค่ะ คนสวย
เสียบหรือบ่ เสียบแบตหรือยัง
อยากกินไหมคะบัวลอย สวัสดีก่อนค่ะ
วันนี้เพิ่นใส่สุด
คุณหนูน้อยไง เห็นไหมมาจากคฤหาสน์ <laughs> คุณหนูน้อย
ใส่ชุด
คุณหนูอยากกินบัวลอยไหมคะ อยากกินไหมคะ อยากกินไหมคะ
ไม่อยากกินค่ะเพราะว่ามันหวาน
อ๋อเพราะว่ามันหวาน
บ่หวานแม่บ่ได้เฮ็ดหวานเลยลูก
ทำไม่หวาน
เฮ็ดพอดีเพิ่นว่าหวานหลายเพิ่นบ่มักเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็มักกินบางคนมักกินหวานอยู่เด้ บัดหวานเป็นของหวานเพิ่นบ่มักบัดกินช็อกโกแลตผัดกินบัดนี้ เออ
น้องจะชอบกินอะไรที่มันเผ็ดๆอย่างขนมจีนนี่ชอบมากฝีมือพี่ทำให้กินอร่อยตลอด
แล้วก็เสียงคนมา
มีอะไร มีอะไรกิน
คือโดนแทะบอกสงสัยไม่ทันได้เห็นตู้น้ำ เลาะหาเบิง
มันมีอยู่แถวนี้แหละ
เพิ่งมาอยู่ใหม่
ต้องหาเบิ่งดีๆที่กดน้ำมันมีอยู่แล้ว
อุ้ยกินมาม่าจนตัวเหลืองหมดแล้วอ่ะตัวเอง หนูอ่ะ กินข้าวบ้างนะคะ แต่ว่าชอบกินเส้น
มือกับขาวเบิดเลย หมุนเอาพี่น้อง ลูกใหญ่ลูกน้อยนะตามใจฉัน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ อะไรเลยทำตัวสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีเอาก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้วันแม่ร้องเพลงได้หรือเปล่าร้องเพลงวันแม่ให้แม่ได้ไหม
ร้องไม่เป็น
วันนี้ต้องบอกรักแม่นะ ต้องบอกรักแม่นะวันแม่วันนี้ ไปแล้ว อย่าออกไปเล่นคนเดียวนะเดี๋ยวรถจับเด็กมานะ
อันตรายเลยเนาะอยู่แบบนี้นะอันตรายมากเลย
ระวังนะห้ามออกไปถ้าไม่มีผู้ใหญ่
อันตราย นะติดถนนใหญ่ อันตรายเด้พี่น้องจับไปแล้วก็บ่รู้เรื่องแล้วบัดทีนี้ บ่รู้เรื่องว่าสิไปหาอยู่ไสมาจั่งใดเด้อ เห็นบ่เด็กหายนะ มันมีนะเด็กหายนะ
พวกคนจีน จับเด็กไปขายอวัยวะ
แม่มีขนมปังไหม ขนมปัง
ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยปั้นให้มันอีกแล้วสักหน่อย
แม่มีขนมปังไหม
นะคะ ลูกใหญ่เนี่ยเด้อเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดลูกใหญ่เนี่ย ลูกน้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดขายเฮาเฮ็ดกิน อย่ามายุ่งสิเสร็จแล้ว ต้องเอาไปต้มไปลวกก่อน
เรา ต้องรอน้ำ
นะคะ ต้องเอาไปลวก
ก็น่าจะมาแหละกำลังมาครึ่งทางคิดว่า
มันบ่ไกลหรอกนะถ้าเขาหัว สิกดน้ำ ถ้ามีอันถ้าหู้รถนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวพี่พาออกไปออกกำลังกายหนูอยากปั่นจักรยานใช่ไหมให้มันค่ำก่อนนะคะ อยากไปเล่นปั่นจักรยาน
แล้วเขาสิจับ ปั่นจักรยานเล่นเขาสิจับเอา แล้วล่ะพี่น้องนะคะ สาคู สาคูว่าสั้นเว้าผิด ขนมบัวลอย
บัวลอยไข่นก
เพราะว่าสาคูพะนะ
กระทา
บัวลอยไข่นกกระทาพี่น้องบ่แม่นบัวลอยธรรมดาไข่นกกระทา เอาแบบรุ่นใหญ่มาเลย
แต่ว่าไปว่ามาอยากกินไข่นกกระทาทอดแต่เฮ็ดไม่จะทำไม่เป็นเนาะวันหลังทำบ่
นะคะ เออ ต้องมีสูตรแล้วก็ดูในช่องแดงนะ บ่ยากดอกเขามีอยู่เนาะพี่น้องบ่ฮู้หยังเขาพิมพ์เข้าไปเลยนะ
สีเหลือง เป็นอะไรคะ
ได้เบิด นะคะ วันนี้วันแม่เนาะจ้ะเนาะก็เลยเป็นวันว่างสำหรับครอบครัว วันพิเศษก็เลยเฮ็ดอันนี้แหละสู่ลูกกินนะคะบัวลอยเนาะจ้ะเนาะเป็นวันครอบครัวของเรานะคะขนมบัวลอย อันนี้ก็เป็นคราบแป้งเนาะจ้ะเนาะ นะคะเป็นคราบแป้ง เอาไปในสาวเดือนที่ได้ลาพี่และน้องไปในคลิปนี้นะคะขอบคุณหลายๆรับชมคลิปโอ๊ยไปล้างมือก่อนพี่น้องไป ล้างมือก่อนจ้ะ ล้างมือล้างมือ
มีโกยังมีโกยังคืนสวยมาก
อ่ะเรียบร้อยนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วจ้า อ้าววันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปในคลิปนี้ก็ได้เนาะจ้า
เป็นอะไรหนอ
สวัสดีค่ะ